จากที่ผู้กำกับไปเห็นพวกเราอ่ะที่ช่วงหน้าฝนอ่ะรู้สึกว่าพวกเราไม่ปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ ท่านเลยเห็นว่า ในเมื่อดูแลประชาชนได้แล้วเรามาดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาด้วย จึงให้พวกเรานำรถทั้งหมด 9 คัน
ครับ
ไปเปลี่ยนยางใหม่ ถึงแม้ยางจะใช้ได้อยู่แต่ท่านเห็นว่ามันไม่สะดวกในการปฏิบัติหน้าที่เลยให้เปลี่ยนใหม่หมด ในยอดเงินที่สูงมากเลย ขอขอบคุณท่านผู้กำกับมากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมนะไม่เป็นไรก็พวกเราเนี่ยนะเรามีหน้าที่ที่ต้องไปดูแลประชาชนแล้ว นะถ้าเกิดว่า อุปกรณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยในการทำงานถ้าเรายังไม่มีความพร้อมเนี่ย นะครับ แล้วเราจะออกไปดูแลชาวบ้านเขาได้ไงนะ ตรงนี้อันไหนที่ผู้บัญชา นะครับสามารถที่จะ เสียสละนะครับมาดูแลลูกน้องได้ นะเพื่อให้ลูกน้องได้สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่เนี่ย นะพวกผมก็พร้อมที่จะทำให้พวกเราอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มีตรงไหน ที่ ต้องการที่ให้ทาง ผู้บังคับบัญชานะครับ นะในส่วนระดับผู้บังคับบัญชาเนี่ยที่จะสนับสนุนพวกเรานะครับผู้บัญชาพร้อมที่จะดำเนินการให้นะครับอย่างเต็มที่ครับผม